ของแม่นะ
อะไรตรงหน้าต่างตรงนั้น
เอาไว้คว่ำจานชามนะ
หน้าต่าง นั่นกรงเด็กๆนะคะ ตรงนั้น
ชอบมากเหรอ
หนูชอบตรงนี้โอ้หนูชอบตะกร้าอันนี้เหรอ นะคะ ลักกี้นอนไว้ลักกี้นะ แม่ไม่ได้เปิดไฟนะ แม่ไม่ได้เปิดไฟ เอาไฟจากข้างนอก มันนอนอะไรกันสองคนนี้ ผาสุกกับ ถุงเงินยังอยู่ในกรงนะคะไม่ปล่อยออกมา เมื่อวานนี้แบบ เขาเขาโกรธเมื่อวานที่ไปทำหมันกลับมา เหมือนเขาโกรธมากเลยค่ะถุงเงินมันเขาโกรธที่ว่า พาเขาไปทำอะไรพาไปทำไมกลับมาเขาโวยวาย เสียงคำรามขู่นะคะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะดีขึ้นแล้ว ถุงเงินส่วน ผาสุกก็ยังไม่อยากเอาเขาออกมาเพราะว่าเวลาออกมาเนี่ยเขา จะวิ่งอย่างเร็วหยอกกันกับลักกี้แรงมากนะคะ หยอกแบบว่า เล่นกันแรง เลยไม่เอาเขาออกมาเดี๋ยวให้แข็งแรงก่อนแต่ว่าเขาก็ร้องอยากออกมานะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาเล่นกับลูกเลยค่ะ บอกตรงๆว่าไม่มีเวลาเล่นกับลูกเลย กลับมาก็ สี่ห้าโมงเย็นก็ต้องรีบทำอะไรหลายๆอย่างเคลียร์กรงเด็กๆไหนจะหมา สี่ตัว จ้าเห อิงจ๊ะ อุ้ยดูหน้าดิดูหน้าดิดูดิ อันนี้เอาซื้อมาไว้ ล้างถ้วยจานแล้วก็คว่ำใส่แต่ว่า เขากลับเข้ามานอนซะละ ช่วงนี้วุ่นวายค่ะช่วงนี้วุ่นวายเพราะว่า เตรียมแข่งกีฬากลุ่มวันที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ วุ่นวายกลับบ้านก็ค่ำนะคะ <coughs> เลยไม่มีเวลาเล่นกับเด็กๆเลยค่ะ ไม่มีเลยมีเวลาก็จะถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ <coughs> ก็ ลงคลิปก่อนนะคะลงคลิปก่อนพรุ่งนี้เป็นวันครู ก็จะไปงานวันครูกันนะคะพรุ่งนี้ เป็นวันหยุดแต่ว่าก็ต้องไปเป็นก็ต้องไปวันครู เป็นประจำทุกปีนะคะเป็นประจำทุกปี วันนี้ได้ไปแวะที่โรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านนะคะไปถาม เรื่องทำหมันหมาว่าเท่าไหร่ อย่างชายเย็นนี่ ชายเย็นนี่ น่าจะสี่เดือนห้าเดือนคุณหมอว่าหกเดือนก็ทำได้สี่เดือนก็ทำได้นะคะ ก็ น้ำหนักชายเย็นก็ คุณหมอว่าประมาณสองสามพันเนี่ยนะคะของชายเย็นนะคะตัวเมีย กำลังคิดอยู่นะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะสกัดชาเย็นเอาไว้ ไม่ให้ติดสัตว์ ขนาด ขนาดยัง <laughs> ขนาด ขนาดยังพากันเด็กอยู่ก็ดื้อนะดื้อแล้วก็ มัน มันหลายตัวแล้วมัน โอ้ เวลาคนเขาขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์บางทีก็ไปไล่รถเขา โอ้กลับมานี่กับ อยู่ไหนก็หลอนหมดค่ะ อยู่ อยู่โรงเรียนก็หลอน หมาจะดื้อไหมเนาะ หมาจะเป็นยังไงเนาะ กลับมาบ้านนอนกลางคืนก็หลอนอีก นอนอยู่ๆเนี่ยไปเอาอะไรเข้าบ้านคนไปคาบอะไรของชาวบ้านเข้ามาอีกไหมเนาะ ก็หลอนอีก โอ้ย เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ ได้ อะไรมานอนอยู่หน้าตาสิ นั่นร้องอีกแล้ว ใครร้อง ข้างนอกร้อง ไม่ถูกกัน โอ้ย หัวจะปวด ตัดไผ่เงินไปให้กินแล้วนะ ตัดไผ่เงินไปให้กินแล้วอ่ะ ตัดออก ตัดให้มันแตกยอด แตกใบออกมา เนี่ยร้องละ ร้องละ เดี๋ยวไปจัดการเด็กๆก่อนนะคะ